พ่อแม่รังแกฉันคำนี้ยังคงเป็นคำสอนใจได้ดีทุกยุคทุกสมัย เฉกเช่นสถานการณ์ตัวอย่างในละคร เลือดกากีทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกับตัวละครขวัญศรีที่รับโดย ซาร่า-ชัชญา เจริญจันทร์ เมื่อพ่อแม่ที่ตามใจลูกจนเกินไป เป็นการปลูกฝังในสิ่งที่ทำให้แบบเกินพอดีทำให้ลูกติดนิสัยเอาแต่ใจ หลายครั้งที่เธอต้องเจ็บปวดหรือเสียใจมักมาจากสิ่งที่ใกล้ตัวเธอมากที่สุดนั้นก็คือ ครอบครัว ที่แม้จะรักและหวังดีมาก แต่การเลี้ยงดูของแม่อย่างทานทิพย์รับบทโดย เอ๊ะ-อิศริยา สายสนั่น มักตามใจและให้ท้ายในทางที่ผิดจากความหวังดีก็อาจเป็นมีดแหลมคมที่เรากำลังจะฆ่าลูกทางอ้อมโดยไม่ต้า เองใจเห็นได้จากหลายๆฉากในละครเลือดกากีนำเสนอพื้นฐานการใช้ชีวิตที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวอย่างเห็นได้ชัด ด้านครอบครัวที่ตามใจเกินกว่าความจำเป็น และในทางกลับกันก็สะท้อนให้เห็นถึงแม่ลูกที่ไม่ได้เกิดจากสายเลือด แต่เป็นการแสดงความรักที่อบอุ่นเมื่อต่างคอยเลี้ยงดูช่วยเหลือกัน และสามารถใช้วลีที่ว่าน้ำข้นกว่าเลือดได้ เมื่อครอบครัวของตลับรับบทโดย เบนปุญญาพร ภูลพิพัฒน์ ที่ขโมยลูกคนอื่นอย่างเน่งน้อยแสดงโดย นาตาลีปนาลีวรุณวงศ์มาเลี้ยง ซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์เมื่อลูกมอบให้แม่นั้นมีความชัดเจนมาก การจะเลี้ยงลูกให้ได้ดีหรือไม่ดีนั้น มันไม่เกี่ยวกับสายเลือด แต่ขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนนั่นเองตัดมาที่ความสัมพันธ์ของแม่ลูก ทานทิพย์ เอ๊ะและขวัญศรี ซาร่า ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่ไม่ใช่ลูกแท้แท้มักจะประเคนและกวดขันให้เป็นไปในแบบที่แม่ต้องการ เมื่อขวัญศรีมีความต้องการอยากได้ผู้ชายที่ตนชอบอย่าง เทวันรับบทโดย อินดี้อินทัช เหลียวรักวงศ์ทานทิพย์ก็พยายามทำทุกอย่างให้ลูกสมหวัง โดยไม่สนว่าความสำเร็จนั้นจะต้องแลกด้วยอะไรหรือแม้แต่นิสัยเอาแต่ใจของขวัญศรีชอบเอาชนะ ไม่พอใจก็มักแสดงอาการโมร้ายที่รุนแรง โดยเฉพาะฉากเรียกน้ำตาเมื่อขวัญศรีต้องเสียตัวให้กับหมอผีคนที่เธอไม่ได้รัก จึงคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย อยากได้อะไรก็ต้องได้ ผู้ที่เป็นพ่อแม่จึงต้องตระหนักถึงโทษของการเข้าข้างลูกเมื่อทำผิดให้มากอย่ารักลูกด้วยการตามใจ ถ้าลูกทำผิดต้องทำโทษยอมให้ลูกเจ็บเสียแต่ตอนนี้ ดีกว่าให้ชีวิตของลูกเจ็บปวดเดือดร้อนไปตลอดชีวิตบางครั้ง คำที่เขาว่าเพราะรักเกินรักมักจะทำลาย คงเห็นได้ชัดจากบทเรียนที่ได้จากตัวละครเรื่องนี้ ทางที่ดีหนทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ นั่นคือคำว่า รักให้พอดี คงเป็นคำที่สั้นแต่ความหมายชัดเจน หากรักมากไปหรือรักน้อยไป ก็อาจจะย้อนกลับมาทำลายเราเหมือนตัวละครที่ได้เห็นในละครเรื่องเลือดกากีนั่นเอง สามารถติดตามละคร เลือดกากี ออกอากาศทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดี เวลา สิบแปดนาฬิกาและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด หรือสามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่าย